สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะผมอยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้ก็ มีกาชาใหม่ เข้ามาแล้วนะครับผมเป็นกาชาใหม่แล้วก็ตัวใหม่นะครับ นี่เลย นะผมกับตู้ The โกโก้ใช่ป่ะ Society นะครับ โอเค กับตัวละคร กิมจอนะครับ แล้วก็ อุนคิโอล่านะครับ กิมจอสีเขียว นะครับ ตัวนี้นี่เพิ่ม drop น้ำหอมด้วย ผมโคตรอยากได้เลยตัวนี้นะครับ อยากได้มากๆ แล้วก็ อุนคิโอล่าสีส้มนะ ตัวนี้ก็เท่นะ คือเท่ทั้งคู่แหละ แต่ถ้าถามผมผมว่าผมอยากได้กิมจอมากกว่า เพราะว่ามันเพิ่ม drop น้ำหอมนะครับ ไอตัวสีเขียวที่มันเพิ่ม drop น้ำหอม สีฟ้า ผมยังไม่มีสักตัวเลยในเกมอะนะครับ ก็เลยอยากได้กิมจอมาก ส่วนตัวละครในตู้เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ นี่นะ ปึ๊บปึ๊บตัวละครในตู้นะครับ ก็ เป็นตัวละครเทศกาลหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตู้แล้วก็หลังตู้ ไอตัวหลังตู้เนี่ย ผมมีแค่อะไรนะมันชื่ออะไรนะ โมโมะไหมไอตัวสีฟ้าเนี่ยที่มันจะเพิ่ม drop น้ำหอม สีแดงอ่ะผมมีแค่ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นผมยังไม่มีนะครับสักตัวเดียวที่อยู่หลังตู้ แต่ว่า ถ้าถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ค่อยอยากได้ครับ เพราะว่าตัวมันก็เก่าแล้วอะ หลักๆเลยคือนั่นแหละครับ อยากได้กิมจอนะครับ ส่วนนี้ก็ เป็น step นะครับ การเปิดเพชรใช่ไหมการใช้เพชรก็ step 1 6 11 16 21ก็ลด นะครับลดเหลือ150 2 7 12 17 22ก็200นะครับ ส่วน step อื่นก็250นะ ก็เหมือนตู้ทั่วๆไปนะครับ กาชา แล้วก็การันตี5ดาวก็เหมือนเดิมนะ เหมือนตู้ กาชาทั่วๆไปก็คือ5 10 15 20 25นะครับ ส่วน rate รู้สึก การที่เราจะได้ตัวละครภายในตู้เนี่ยจะอยู่ที่ 4.5% นะครับ ส่วนหลุด rate จะอยู่ที่ 1.5 โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ นะ แล้วก็มันจะมี นี่ด้วยนะครับ เป็นตู้ที่เปิดฟรีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูดิ อันนี้เปิดฟรีครับ อันนี้ตู้เปิดฟรี รู้สึกจะมีทุกวันนะไอ้ตู้นี้3ดาวไหมเอ้ย ปฏิเสธเลยเหรอ อันนี้เปิดฟรีนะ
往生際の悪いやつじゃな。
เจ้านี่ โอ้โหโยรุอิจิครับ อันนี้ผมเปิดฟรีนะ
それでは皆さん。
โรฮานะ อันนี้เป็นตู้เปิดฟรีนะครับ ขำๆไปก่อนแต่ได้5ดาวแล้วขำๆ <laughs> ไม่ใช่ว่าตอนผม ใช้เพชรเปิดตู้กิมจอกับอุนเคียวล่านี่เกลือไม่เอานะ <laughs> นะครับโอเค ก็เมื่อกี้ได้5ดาวมาตัวนึงก็คือโยรุอิจินะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันแล้วผมจะเปิด สูงสุดนะครับ10 step พอถ้าเกลือก็คือเดี๋ยวค่อยไปตู้แยกตู้อะไรก็ค่อยว่าทีหลังกันนะครับ หลักๆวันนี้ขอกิมจอนะครับ มาลุย3ผีเสื้อไหม โอ้2ว่ะ เฮ้ย
過去に疑問がある。
ไอตัวนี้มา มันชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ ลุ้นคำพูดอังกฤษครับ
いい子にしてたみんなには、私からプレゼントをあげますね。
โอ้โห หลังตู้ครับโมโมะ <laughs> และเป็นตัวเดียวที่ผมบอกว่าเป็นหลังตู้ที่ผมมีแล้วนะ ออกอีกแล้วครับ
悪い。
โทษทีลืมชื่อไปแล้ว
名前忘れた。
เอ้ยเผื่อมีอีกตัวครับ
私はレンジが
เราต้องลุ้นให้เขาพูดคำพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ นะ
魔法とアートは感じなさ。
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โมโมะ
のんびりするのは
มาทำไม5ดาวครับ พิทาเกะ
わしを動かすのも。
โอ้5ดาว2ตัวเลยอะ อุคิทาเกะสีม่วงผมยังไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลังตู้หรือหลุดเลทเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ โอคิทาเกะ หลุดเลทนะครับ <laughs> ไม่ได้เป็นหลังตู้ด้วยโอเคไม่เป็นไรครับ เฮ้ย กิมจอก็ดีอุนคิโอล่าก็ได้ครับมาหน่อยเหอะ มา200ครับ step 2อยากเกลือกันเลยเก็บเพชรนานเหลือเกิน3ดาวครับเฮ้ย3ผีเสื้อ คำพูดอังกฤษ
欲しいというならくれてやる。
โอ้โหไม่ใช่ว่ะ อุนคิโอล่าไม่เอาร่างนี้ <laughs> มาทำไมร่างนี้ มาลุ้นอีกตัวครับ เผื่อมันจะออก
エッサクタ。
ไม่ใช่ครับ
貴様では
โอ้ไม่ใช่ ต้องลุ้นให้เขาพูดภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่
アランカルクイーン。
ไม่ใช่ ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยมันจะพูดภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าทางตัวเกมเขาไม่ได้แปลเพิ่มนะครับ โอ้ย2 step เกลือมาออกก่อนออกก่อน มา2 step เกลือนะครับถึงจะได้5ดาวเพราะว่ามันไม่ได้หน้าตู้ผมถือว่าเกลือหมดเอาดิ <laughs> โอเค step 3ครับ ยังไง ผมเก็บเพชรนานมากนะ ขอแบบแจ่มๆ อังกฤษ
絶対に届けるわ。誰の命と引き換えにしても。
โอ้โธ ผู้หญิงครับเสียงผู้หญิงมาคือจบละ ลอรี่
半端な一撃は。
มาเผื่อจะได้อีกตัว พูดอังกฤษหน่อยพูดอังกฤษหน่อย
私たち。汚れのすべて。
โอ้โห แจ็คกี้
貴様では。
ไม่ใช่ครับ
エッサクタ。
เอ็กเซต้า มายุริ
3分しかも。
โอ้ย เกลือนะเนี่ย
君は一人なんか。
โอ้โหอนาทาโร่ โอเค เอ้ย อะไรฟะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มาหน่อย <laughs> กิมจอ ลูกพ่อ มา มาหน่อยเฮ้อะกิมจอ อย่าเกลือกันเลยครับ โอ้โหอันนี้ ปฏิเสธไหม แต่5ดาวออกรัวๆเลยนะ แต่หลังตู้ครับ
御託はいらねえ。
โอ้โธ่มันพูดภาษาไทยอ่ะ
ケリをつけようぜ。
มันไม่ใช่แล้วไง เฮ้ย อิจิโกะมุงเอสึมาไงเนี่ย โอเคครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ แล้วก็ เป็นตัวที่อยากได้ด้วยนะ คือมันเท่ครับ เป็นตัวฉลอง4ปีนะตัวนี้ แต่มันหลุดเลทนะครับ อันนี้ตัวหลุดเลท เฮ้ย แต่ได้ อิจิโกะมุงเอสึมาเฉยครับ
悪い。
โอ้โห หน้าตู้ออกหน่อยเถอะ
神の名にかけて。
ในนามของ
3分しかも。
ไม่ใช่ ต้องพูดอังกฤษหมดแล้วนะครับ ได้อิจิโกะมุงเอสึมาเฉย ตัวละครตัวนี้หลายคนน่าจะมีแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่มีนะ เป็นตัวที่เท่นะครับ หลุดเลทนะ หลุดเลทตัวนี้ เป็นตัว ฉลอง4ปีของเกมนะครับ เฮ้ย มันไม่ออกว่ะ มันไม่ออกเลยว่ะ หน้าตู้กิมจออุลคิโอล่าเนี่ย เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย สเต็ป5นะ อันนี้คือการันตีนะครับ มา อันนี้ยังไงก็5ดาวออกแน่นอนนะครับ พูดอังกฤษให้หน่อย พูดอังกฤษให้หน่อย
いい子にしてたみんなには、
โอ้โห ไอโมโมอีกแล้ว
私からプレ
โอ้ยโมโม2ตัว โคตรจะเกลือเลย โคตรจะเกลือ โอ้ยโมโมเอ้ย มาทำไมล่ะหนู โอ้โห แล้วมาตัวเดียวด้วย หมดแล้วนะครับ หมดแล้วยัง ยังไม่หมด หมดเถอะ แต่ผมเปิด5 step เนี่ย 5 ดาวออกทุก step เลยนะครับ ถ้าไม่นับ step ที่5ที่มันจะ การันตีนะ ไอ้ step 1ถึง4เนี่ย 5 ดาวออกหมดเลยนะ แต่หลังตู้ครับ แล้วก็หลุด rate เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอ ออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ดีกว่านะครับ โอเค สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะกดเข้าใหม่กันนะครับ
行くぜ。
กดเข้าใหม่ ให้มันรีหน่อยนะครับ ไม่ต้องแสดงแล้ววันนี้มา ผมจะเปิดจนถึง step 10นะครับออกไม่ออกก็ช่างแม่งละพอครับ <laughs> พอดีกว่า เก็บเพชรนานมากเนี่ย ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธอันนี้เกลือแล้วแหละ
アランカルウンデシーモ
อันนั้นคาอะไรไม่รู้เกลือข้าม
シャウロ。
เกลือจริงๆด้วย กิมจอก็ดีครับ อุนคิโอล่าก็ได้จริงจังเลยมาหน่อย <laughs> มาหน่อยเถอะ ลุงว่ะ
一心もって大役を中止。
โอ้สละชีพเพื่อ กำจัดมาลายปูตัวโคตรเก่าตัวนี้ ไอตัวนี้โคตรเก่าครับโอ้โห กูชีวิต โคตรเก่าไอปูตัวเนี้ย นี่มันเกลือครับ นี่มันเกลือนี่หว่า
他人の戦いに手。
โอ้ยไปไปไป นี่มันเกลือชัดๆโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับได้ปูมาปูโคตรเก่าอ่ะตัวเนี้ย เฮ้ย ไม่ออกจริงดิหน้าตู้ กิมจออุนคิโอล่าจะไม่ออกเลยเหรอ คือตัวไหนก็ได้เนี่ยมาเถอะ <laughs> ตอนเนี้ย คือตอนแรกบอกว่าอยากได้กิมจอใช่ไหมคือตอนนี้แบบ ตัวไหนก็ได้แล้วอะให้มันออกก่อน ปฏิเสธ พูดอังกฤษ
クリスマスは特別な日ですから、
ไม่ใช่ว่าวันคริสต์มาสอีกแล้ว
楽しみましょう。
โอ้โห แต่5ดาวออกเยอะนะครับ ผมเปิดมาเนี่ย5ดาวแม่งมารัวๆเลย มีแค่ step เดียวอะ ที่5ดาวไม่ออกมั้ง step ที่7นะ step ที่7เลยมั้ง
前、袖の白い。
โอ้โห
あまり強い。
ไอเซนครับ ใครไปกดล็อก <laughs> กลับก่อน คือถ้าถามว่า5ดาวออกเยอะไหม ออกทุก step ครับมีแค่ step 7อะถ้าผมจำไม่ผิดนะที่มัน5ดาวมันไม่ออกแล้วผมก็กดข้ามนะ แต่ว่า โอ้คือหน้าตู้แม่งไม่มาเลยว่ะ ฮะ ไอ้หน้าตู้ไอ้2ตัวเนี้ย หรือผมเปิดกาชาเร็วไป อันนี้ผมเปิดพอเกมมันถึงช่วง2โมงปุ๊บเนี่ย ผมรีบเข้ามาเปิดเลยนะหรือว่ามันยังไม่ได้เอาใส่ตู้ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอ้ย มาครับอีก2 step นะ step 9แล้วก็ step 10ก็พอแล้วออกไม่ออกก็ช่างมันละ ปฏิเสธแล้วอะ เนี่ยผมถึงบอกไว้ว่า5ดาวออกรัวมากแต่ว่าไม่ได้ตัวแบบ
いい子にしてたみんなには、
เนี่ย ไม่ได้ตัวที่ผมอยากจะได้ไอ้โมโมะ
私からプレゼントをあげますね。
นี่ก็มาจังเลย
行くぜ。
ไม่ออก3ตัวแล้วมั้งเนี่ยโมโมะอะ เฮ้ย หน้าตู้ผมไม่มาเลยว่ะ
行くぜ。
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว step ต่อไปอะครับ คือมันจะการันตีแล้วไงโอ้โหโมโมะมาซะ มาครับสุดท้ายของท้ายสุดแล้ว step 10ครับกดเลย ไม่ลังเลครับ แล้วก็ ค่อยไปตู้แยกตู้อะไรก็ค่อยว่ากันแล้วกัน มา
絶対に届けるわ。
โอ้โหเสียงผู้หญิงคือทุกอย่างจบ
誰の命と引き換えにしても。
ลอรี่อีกแล้วอ่ะ มาทำไมนักหนาวะเนี่ย โอ้ยโคตรเกลือครับวันนี้ บอกเลยว่า
俺の表裏。
เกลือมาก เค็มปีครับผม <laughs> โคตรจะเค็มโอเคพอครับพักครับ ไม่เปิดแล้ว ไม่ออกก็ไม่ต้องออกไม่เอาก็ได้วะ <laughs> ไม่เอาก็ได้ นะครับ โอ้โหคือ แม่งเอ้ยคือ5ดาวตัวคือ5ดาวแม่งออกรัวมากนะ รู้สึกมีแค่ step เดียวที่5ดาวไม่ออกอะแต่ว่า ถามว่าอยากได้ไหมไม่อยากได้เว้ย หลังตู้แล้วก็หลุด rate ครับโอ้โหมาเพียบ นะครับ จะมีที่ผม ดีใจที่มันหลุด rate แล้วออกก็จะมีแค่มุงเยสึตัวเดียวเนี่ยมุงเยสึตัวเนี้ยเพราะว่าผมชอบเป็นการส่วนตัวแล้วก็คือมันเท่ไง นอกนั้นคือกูไม่ดีใจเลยนะครับโอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ